ตมมังทังปกาเนโตสัทธาอาหะอิมะอะวิตะอุอะมิมะสนโมจินดามณีสะหโกติสตังเทวานังมนุสสะเทวานังอมนุสสะเทวานังสมณีจิตตังบุตรีจิตตังอาคัดเฉยหิปะริเทวันติปิยังมะมะมณีจินดาปัญจะเทวานังทาสาโกมังทาสีโกมังปิรันทัสสะนะมมิหังสัพเพชนาพะหูชนา มหาจินดาเอหิพุทธังปิยินสียังเทวมนุษยานังปิโยนาคสุปันนานังปิยินสียังนามามิหังพุทโธโสภควาธรรมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทเนหาพระมสเสนหาอิทธิสเสนหาราชาเทวีมณีรักขังปิยังมะมะพุทธสังนิณชาลีติพระอระหังสัพพะลาพังประสิทธิเม ตํมังทังปากาเซนโตสัทธาอาหะาอิมะอะวิตะอุอะมิมะสนะโมจินดามณีสะหะโกติสตังเทวานาังมนุษย์สเทวานังอมนุษย์สเทวานังสมณีจิตตังบุตรีจิตตังอาคัดเฉยหิปะิเทวันติปิยังมะมะมณีจินดาปัญจะเทวานังทาสากโกมังทาสีโกมังปิรันทศนะมามีหังสัพเพชนาภูชนาะ มหาจินดาเอหิพุทธังปิยินสียังเทวมนุษยานังปิโยนาคสุปันนานังปิยินสียังนมามิหังพุทโธโสภควาธรรมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทเสนหาพรหมเสนหาอิทธิเสนหาราชาเทวีมณีรักขังปิยังมะมะพุทธสังนิณชาลีติพระอรหังสัพพะลาพังประสิทธิเม ตํมังทังปากาเซโตสัทธาอาหะอิมะอะวิตาอุอะมิมะสนามโมจินดามณีสหะโกติสตังเทวานังมนุสเทวานังอมนุสเทวานังสามณีจิตตังบุตรีจิตตังอาคัดเฉยหิปะลิเทวันติปิยังมะมะมะนีจินดา ปัญจะเทวานังภาสาโกมังทาสีโกมังปิรันทัศสะนมามิหังสัพเพชนาพระูชนามหาจินดาเอหิพุทธังปิยินสียังเทวมนุษยานังปิโยนาคะสุปันนานังปิยินสียังนมามิหังพุทโธโสภควาธรรมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทเสนหาพรหมเสนหาอิทธิเสนหาราชาเทวีมณีรั ขังปิยังมะมะพุทธสังนินชาลีติพระอรหังสัพพลาพังประสิทธิเม สมังทั้งปกาเสนโตสัทธาอะหะอิมะอะวิตาอุอะมิมะสนะโมจินดามณีสหะโกติสตังเทวานังมนุษย์สเทวานังอมนุษสเ,เทวานังสมณีจิตตังบุตรีจิตตังอาคัดเฉยหิปะลิเทวันติปิยังมะมะมะนีจินดา ปัญเจเทวานังภาสาโกมังทาสีโกมังปิรันทศานมามิหังสัพเพชนาภูชนามหาจินดาเอหิพุทธังปิยินสียังเท е วมนุษยานังปิยโยนาคะสุปันนานังปิยินสียังนมามิหังพุทโธโสภควาธรรมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทสเสนหาพรหมสเสนหาอิทธิสเสนหาราชาเทวีมณีรัก ขังปิย่างมะมะพุทธสังนินชาลีติพระอรหังสัพพลาพังประสิทธิเม ตมมังทังปกาเซนโตสัทธาอหะอิมะอะวิตาอุอะมิมะสนโมจินดามณีสหะโกติสตังเทวานังมนุสเทวานังอมนุสเทวานังสามณีจิตตังบุตรีจิตตังอาคัดเฉยหิปะริเทวันติปิยังมะมะมณีจินดาปัญจะเทวานังทาสาโกมังทาสีโกมังปิรันทะมามิหังสัพเพชนาพระหูชนะ มหาจินดาเอหิพุทธังปิยินสียังเทวมนุษยานังปิโยนาคะสุปันนานังปิยินสียังนมามิหังพุทโธโสภควาธรรมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทเสนหาพรหมเสนหาอิทธิเสนหาราชาเทวีมณีรักขังปิยังมะมะพุทธสังนิณชาลีติพระอรหังสัพพะลาพังประสิทธิเม มังทังปากาเสนโตสัทธาอะหะอิมะอะวิตะอุอะมิมะสนโมจินดามณีสหะโกติสตังเทวานังมนุษย์สเทวานังอมนุษสเทวานังสมณีจิตตังบุตรีจิตตังอาคัดเฉยหิปะลิเทวันติปิยังมะมะมณะีจินดา ขันจะเทวานังภาสาโกมังทาสีโกมังปิรันทัศสะนัมมิหังสัพเพชนาพระชนามหาจินดาเอหิพุทธังปิยินสียังเทวมนุษยานังปิโยนาคะสุปันนานังปิยินสียังนัมมิหังพุทโธโสภควาธรรมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทเสนหาพรหมเสนหาอิทธิเสนหาราชาเทวีมณีรัก ขังปิย่างมะมะพุทธสังมิณชาลีติพระอรหังสัพพะลาพังประสิทธิเม สัมังทั้งประกาเสนโตสัทธาอาหะอิมะอะวิตาอุอะมิมะสนาโมจินดามณีสหโกติสตังเทวานาังมนุษย์สเทวานาังอมนุษสเทวานาังสมณีจิตตังบุตรีจิตตังอาคัดเฉยหิปะิเทวันติปิยังมะมะมะนีจินดา ปัญจะเทวานังทาสาโกมังทาสีโกมังปิรันทศนัมมิหังสัพเพชนาภูชนามหาจินดาเอหิพุทธังปิยินสียังเทวมนุษยานังปิโยนาคะสุปันนานังปิยินสียังนัมมิหังพุทโธโสภควาธรรมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทเสนหาพรหมเสนหาอิทธิเสนหาราชาเทวีมณีรัก ขังปิยังมากๆพุทธสังนินชาลีติพระอระหังสัพพลาพังประสิทธิเม ตะมังทังปกาเซนโตสัทธาอหะอิมะอะวิตาอุอะมิมะสนโมจินดามณีสะหะโกติสตังเทวานังมนุสเทวานังอมนุสเทวานังสมณีจิตตังบุตรีจิตตังอาคัดเฉยหิปะวิเทวันติปิยังมะมะมณีจินดาปัญจะเทวานังทาสาโกมังทาสีโกมังปิรันทศนะมามิหังสัพเพชนาพระหูชนะ มหาจินดาเอหิพุทธังปิยินสียังเทวมนุษยานังปิโยนาคสุปันนานังปิยินสียังนมมมิหังพุทโธโสภควาธรรมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทเสนหาพรหมเสนหาอิทธิเสนหาราชาเทวีมณีรักขังปิยังมะมะพุทธสังนิณชาลีติพระอรหังสัพพลาพังประสิทธิเม ตํมังทังปากาเซโตสัทธาอาหะอิมะอะวิตะอุอะมิมะสนามโมจินดามณีสะหะโกติสตังเทวานังมนุสสะเทวานังอมนุสสะเทวานังสมณีจิตตังบุตรีจิตตังอาคัดเฉยหิปะวิเทวันติปิยังมะมะมณนีจินดา ปัญจะเทวานังภาสาโกมังทาสีโกมังปิรันทัศสะนมามิหังสัพเพชนาพระูชนามหาจินดาเอหิพุทธังปิยินสียังเทวมนุษยานังปิโยนาคสุปันนานังปิยินสียังนมามิหังพุทโธโสภควาธรรมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทสเสนหาพรหมสเสนหาอิทธิสเสนหาราชาเทวีมณีร ขังปิยังมะมะพุทธสังนินชาลีติพระอรหังสัพพลาพังประสิทธิเม